สวยงามนะครับ สวยงามดูครับ ความสวยงาม พญาเสือโคร่งอย่าเขย่าลูกเดี๋ยวดอกมันร่วง พาชม สวยมากครับสวยมากนะครับ
อยู่ปากหน่อยอยู่
สวยแบบ ละลานตาอย่าไปแตะเดี๋ยวมันจะร่วง
ก็ฟ้าคุณอยู่ตรงนี้
เห็นไหม ดูเขาสวยมากนะครับสวยมากนี่ฝักเขา นี่ฝักเขา นะครับมันก็จะแก่แล้วแหละ นะครับขอฝัก เอาไปเพาะ เอาไปเพาะ นะครับฝักเขาจะเหมือนกำมะหยี่เลยนะครับสีดูสีเขา นะครับนี่มันจะเหมือนกำมะหยี่เลย ดูครับ สวยมาก นะครับ ดอกพญาเสือโคร่งหน้านี้ บางที่นะครับบางบ้านปลูกไว้นะครับก็จะบานแล้วแหละ เนาะ ฤดูกาลของเขาหน้านี้ วันนี้อากาศเย็นลมพัดเย็นสบายนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปกติเขาจะออกช่วงหน้าหนาวเนาะปีนี้ระยะการออกของเขาจะห่างมานิดหนึ่ง ออกมาก็จะเป็นหน้าฝน นะครับนี่หน้าร้อนหน้าร้อนก็จะมีฝนบ้างประปรายแต่ความหนาวไม่ค่อยเท่าไหร่ปกติเขาจะออกหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าหนาว เดือน มกรานะครับมกรา นิดๆนี่ครับอันนี้ ออกกายมานะครับแต่ละ มันก็จะเนี่ยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็บานเต็มต้นสวยงามนะครับกับดอกพญาเสือโคร่งเนาะเอามาฝากกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับความสวยงามนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม นะครับเป็นกำลังใจเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กับดอกพญาเสือโคร่งสวยไหม มี3ต้นครับเนี่ย3ต้น นี่ ที่นี่ในโรงเรียนนะครับนี่ดูเขาปลูกมีแต่ไม้ใหญ่ๆครับไม้ใหญ่ นะครับตรงนี้เคยเป็นอาคารเก่านะครับ พอรื้ออาคารเก่าออกไปผมเรียนโรงเรียนนี้แหละ พอรื้ออาคารเก่าตรงนี้เป็นอาคารไม้แต่ก่อนนะครับเรียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยาวไป นะครับตรงนี้อันนี้รื้อไปแล้ว รื้อออกไปปุ๊บก็เป็นเดี๋ยวนี้เป็นอาคารเป็นตึกนะครับเป็นอาคารเป็นตึกก็2อาคาร นะครับแล้วก็มี โรงอาหารหอประชุมนะครับด้านนี้ นะครับ โรงเรียนนี้กว้างผมเรียนตั้งแต่เด็ก ก็เรียนโรงเรียนเนี้ย รั้วรอบขอบชิดตอนผมเรียนไม่มีรั้วนะ <laughs> นะครับ เอาบรรยากาศเนี่ยนะครับ เหมือนกลับมาเรียนใหม่เขาว่างี้ <laughs> นะครับเอาบรรยากาศแบบนี้มาฝากนะครับดอกพญาเสือโคร่งนะครับทักทายเพื่อนๆ สวยงามนะ สวยงามนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็น อันนี้ออกใหม่ๆดูครับเห็นไหม ออกใหม่ๆสวยมาก สวยมากครับสวยมากนี่นะครับฝั่งนู้นก็มีหนู สามต้น สามต้นสี่ต้นเล็ก ต้นนี้เขาจะตายแล้วแหละ ตรงนี้น้ำมันจะท่วมบ่อย นะครับมันก็รอดบ้างไม่รอดบ้างเนาะ เอามาฝากกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวยังไงขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายบายครับสวัสดีครับ